เก็บผักขมแล้วแล้วพามาเบิ่งผักหอมพี่น้องเห็นบ่ งามแฮงโอ้ย งามบ่ พี่น้อง ต้นยาวแล้วได้บาดนี้ แม่นเบิดเป็นป่า เอานะ <laughs> นึกถึงอดีตพุ่นเด้ <laughs> แม่นบ่ ว่าแม่นซ้อมกาแม่นบ่พี่น้อง งามบ่ เอวิสิ นี่ เมื่อไว้อ้อมล่ะพี่น้อง โอ้ย งามให้ เป็นดอกแล้วเด้ สีม่วงๆ ดอกเพิ่นแต่บ่ทันบาน นี่ดอก คืออยู่ในตลาดบ้านเฮาสีม่วงๆ นะพี่น้อง จะอ่อนแฮง เห็นปะ อีปลอ บ่งามปานใดต้นนี้ งามเนาะ จักสิเอาไปหยังมันหลายโพดพี่เนาะ พุ้นน่ะ อื้อคืออยู่ เป็นดงอยู่เลย ยายวีก็เหยียบเบิดอีต้นซาดเนาะ มืออาชีพ <laughs> มืออาชีพโลกานะ มากับสาปูคุณสาปู วิวก็งามแฮงพี่น้อง สาปูอยู่แคมทะเลพุ่นจ้ะ สาปูอยู่แคมทะเลพูน พอละ มันหลายแฮงละ เอาไปหาฝากพี่อิ๋ว พี่อิ๋วแล้วก็เอาถิ่ม ลูกชาวนาเด้พี่น้อง <laughs> เป็นดอกล่ะพี่น้องหอม พี่สิตัดให้เบิ่ง เป็นดอกแล้ว เอาไปผัดคือสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะดอกมัน <laughs> มันหลายแฮงพุ่นแม่นเบิด บ่รู้ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังมันหลาย แม่นเบิดจ้ะ ดำอุ้มทุ่มอยู่
สิไปดองเพื่อ
โอ้ยเก็บ พามาเหรอ พุ่นอ้วตัวอยู่ทางใต้พุ่น พี่น้องวิวงามบ่
มันหลายแฮงฮะ สะออนเก็บเว้ย
สาวปู มากับสาวปูพี่น้อง
เก็บหอม เก็บหอม ผู้ใดอยากหอมจ้า มาหอมเด้อ มาหอมนำกันอยู่นอร์เวย์
ใส่เสื้อแขนสั้นเลยเด้เพิ่น
ฮ้อนเนี่ย มันฮ้อน ฮ้อน
ป๊าด วิวแหม
เบิ่ง เบิ่งเป็นกอเป็นกอ
อันนี้เป็นโรงแกะโรงแพะเพิ่นตั๊วพี่น้อง แดงๆ โรงแกะโรงแพะ
ต้นไม้ละ มีแต่ต้นยาวๆ
คนมีเงินเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ได้ คนมีเงินน่ะ
อู้ มันสิเก็บจั่งใดเบิดล่ะนี่
<laughs> ก็สิได้ ฮู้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 ตั๊ว มันสะออนเด้
ไปทางใดมันก็คือแบบมียังเหลืออยู่จั่งซี้นะ
โอ้ ก็ของบ่อึดเนาะ
บ่ได้ปลูกเด้อเนี่ย
ให้พี่วีเก็บซอยบ่
เก็บซอยบ่ บ่ ข่อยหยิบพอแล้วล่ะเอ้ย